เรื่องความงามเนี่ยมันไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเสื้อผ้าในยุคนี้ตอนนี้โลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่มาหยุดกั้นแล้ว จะแต่งตัวยังไงก็ได้ ผู้ชายจะแต่งหน้าก็ได้นี่อยากสร้างให้คนคิดว่าแบบความงามมันไม่ได้มีข้อจำกัดแค่ผู้หญิงแล้วอะมันไม่มีแล้วอะมันมันเป็นเรื่องของทุกคนอะเรากำลังเสนอความเท่าเทียมอีกอย่างในรูปแบบของเรา ก็ชื่อนินนะครับ ชื่อชนินทร์ศรีเพชร ตอนนี้นินก็ดูธุรกิจออนไลน์เล็กๆอยู่สองแบรนด์นะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Lesson นะครับ แล้วก็ Lesson Wear ครับผม Lesson Cosmetic เน้นเรื่องเครื่องสำอาง Unisex ส่วน Lesson Wear ก็เหมือนกันครับ จะเป็นในแนวเสื้อผ้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนว Unisex ก็คือ all of Lesson เนี่ยก็คือจะเป็นสินค้า Unisex ทั้งหมดเลย ที่เราตั้งชื่อว่า Lesson เนี่ยเพราะว่ามันเป็นหนังสือหนึ่งเล่มอะครับที่จะเขียนไปเรื่อยๆ มีหลายๆบท เราไม่รู้หรอกว่าแบบในบทบทนั้นเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีแต่แค่ต้องลองก่อนใน Lesson นั้นครับ จุดยืนที่ Lesson เรื่องเนี่ยก็คือเป็นแนว unisex นะครับ เพราะเราคิดว่าแบบเรื่องความงามเนี่ยมันไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเสื้อผ้าในยุคนี้ตอนนี้โลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่มาหยุดกั้นแล้ว จะแต่งตัวยังไงก็ได้ ผู้ชายจะแต่งหน้าก็ได้ วันหนึ่งจะลุกขึ้นมาใส่กระโปรงก็ได้ จริงๆ แล้ว inspire แรกของ Lesson เลยเนี่ยมันคือเริ่มจากนักเรียนปีหนึ่งสองคนที่นั่งอยู่หลังห้อง แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอาง ในคณะสถาปัตย์อ่ะนินจบสถาปัตย์ interior มาใช่ไหมมันไม่มีมันไม่มีตุ๊ดไม่มีเก้งเลยแล้วตุ๊ดกับเก้งส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไม่ค่อยแต่งหน้ากันนินน่ะจะเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องเครื่องสำอาง รู้เรื่องสกินแคร์มันเกิดจากความชอบของนินกับเพื่อนอะถ้าสมมติว่าในคณะเนี่ยถ้าสมมติใครจะซื้อครีมอะไรใครจะซื้อเครื่องสำอางอะไรจะต้องมาคุยกับสองคนนี้ก่อนอ่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้น ทำธุรกิจตอนแรกไม่รู้หรอกว่าต้องแบบต้องตั้งอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่รู้ ด้วยความไม่รู้ก็เลยบอกตัวเองว่าแม่ขอเรียนขอเรียนโทเพิ่มอยากรู้เรียนไปด้วย ระหว่างที่เรียนมันก็มีวิชาแบบการตลาดนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น มันก็เลยทำให้เราแบบเริ่มไปพร้อมกับการเรียนเลยนินเรียนตอนเย็นตกกลางคืนนินทำเรียนเสร็จปุ๊บกูนั่งทำเลยอ๋ออาจารย์ให้ทำแบบนี้ใช่ไหม ทำอืม lesson ลงมือแล้วทำเลย รู้อะไรแล้วทำเลย มันก็เลยออกมาเป็นคอลเลกชันแรกนั่นก็คือ Lip Matte แต่หนึ่งสิ่งที่นินบอกเพื่อนเลยว่ามึงถ้าจะให้กูขายต้องมีหนึ่งชิ้นที่กูใช้ได้นะ เชื่อไหมว่าอีกหนึ่งชิ้นนั้นอะเป็นชิ้นเดียวที่ขายหมดคือลิปสีเดียวลิปสีบีฮิม สรุปแล้วลูกค้าที่เป็นลูกค้านินล็อตแรกอะเป็นผู้ชายหมดเลยเออ เราก็เลยออกตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ออกมาแนวนี้หมดเลยคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเออลูกค้าของเราอะนอกจากจะเป็นผู้ชายแล้วอะคือที่มาของความชอบในตัวของแบรนด์เรามันมันมาหลากหลายมากผู้ชายก็ชอบเราในอีกอย่างหนึ่งชอบ lesson ในมุมที่ว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องสำอางที่เขาใช้ได้อะแต่ผู้หญิงอะก็จะชอบเราในส่วนที่มันเป็นแบบคอนเซปต์อะไรอะเก๋จังเลยเฮ้ย beauty has no gender อะ ที่ต้องเป็น unisex แล้วก็ beauty has no gender เนี่ยคือนินต้องการเรียกความมั่นใจให้กับผู้ชายแบบชัดเจนไปเลยว่าแบบเฮ้ยเครื่องสำอางเราอ่ะมันไม่ได้โฟกัสเลยนะว่าแบบจะต้องเป็นผู้หญิงหรือต้องเป็นผู้ชายเราอยากทำให้คนมองเครื่องสำอางและการดูแลตัวเองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ่ะ ถ้าในเรื่องของสูตรคือต้องทำให้มันแบบเนียนที่สุดดูแล้วเป็นธรรมชาติที่สุดอย่างสีปัดแก้มเนี้ยเฮ้ยมันจะต้องเป็นแบบเมาๆนิดนึงเมื่อไหร่ที่ผู้ชายแก้มแดงเวลาดื่มถูกต้องปะหรือว่าเวลาวิ่งถ้าอย่างสีปากตอนนินทำคอลเลกชันของลิปอะนินเปิดรูปของผู้ชายทั้งหมดรูปของมนุษย์ทุกคนบนรูปแบบในโลกเลยว่าเขามีปากสีอะไรบ้างริมฝีปากของฝรั่งก็มีสีอีกอย่างหนึ่งริมฝีปากของคนเอเชียก็มีอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นนินก็เลยดึงมาเลยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้แล้วก็ลองทีนี้ลองกับใครลองกับตัวเองก่อนถ้าตัวเองรู้สึกว่าได้เอาเลยอย่างที่สองเรามาต้องมาดูของเนื้อสัมผัสถ้าอะไรที่แบบผู้ชายใช้แล้วรู้สึกว่ารำคาญเงี้ย ไม่ได้แล้วเราก็เลยแบบเออเอาคอนเซปต์เนี้ยในการทำผลิตภัณฑ์ก็คือทุกอย่างเลียนแบบความเป็นธรรมชาติ อีกหนึ่งของความ challenge ในการทำแบรนด์ lesson นะคือเราต้องเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดตลอดเวลาอย่าเป็นคนอื่นถ้าเราหวั่นไหวกับสิ่งรอบต่างอาจจะเป็นคู่แข่งอาจจะเป็นต่างๆรอบตัวแล้วเคยมีเหมือนกันที่เคยจะเป็นคนอื่นทำแบบนี้สิออกโปรแบบนี้สิทำรูปแบบนี้สิปรากฏลูกค้างงใครวะนี่ใครไม่รู้จักเชื่อไหมว่าขายไม่ได้เลยตอนเป็นคนอื่นอะก็เหมือนคนอื่นนะสิเพราะเราไม่ใช่ lesson คนเดิม เครื่องสำอางการแต่งหน้าการดูมันจัดอยู่ในหมวดการดูแลตัวเองมันก็เหมือนกับเราใช้สกินแคร์ครับนี่มองว่าผู้ชายสมัยนี้กล้าที่จะออกมาซื้อรองพื้นที่เคาน์เตอร์มากขึ้นกล้าที่จะออกมาลองลิปกล้าที่จะออกมาแต่งคิ้วกล้าที่จะออกมาเขียนคิ้วนั่นหมายความว่าผู้ชายอย่างเนี้ยเขายอมรับแล้วว่าแบบเฮ้ยเครื่องสำอางอ่ะมันไม่ได้กำหนดที่ว่าเพศไหนแต่ว่าเขาก้าวผ่านมันไปแล้วก็นอกจากเรื่องความมั่นใจแล้วมันก็ยังเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบนินอยากสร้างให้คนคิดว่าแบบความงามมันไม่ได้มีข้อจำกัดแค่ผู้หญิงแล้วอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะมันมันเป็นเรื่องของทุกคนอ่ะเรากำลังเสนอความเท่าเทียมอีกอย่างหนึ่งในรูปแบบของเรา ถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มจากทำธุรกิจอะไรเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนอะไรก็ตามที่เราชอบเนี่ยเราจะอินไปกับมันเราจะมีความสุขไปกับมันตลอดทำธุรกิจอ่ะอย่าคิดว่าแบบทำแค่เดือนสองเดือนนะนินมองไปจนนินตายเลยนะเอาจริงๆนินแค่รู้สึกว่าอยากจะสำเร็จอะไรอ่ะคิดให้ใหญ่เข้าไปเราไปถึงถ้าเราคิดว่าเท่านี้เราก็จะไปเท่านี้แต่นินลองขยายเป้าหมายของนินมากขึ้นอ่ะปรากฏว่านินไปถึงว่ะแสดงว่าถ้านินคิดยันใหญ่ขึ้นอ่ะนินก็จะไปถึง